สวัสดีครับ มาอยู่กับช่องหมองัววันธรรมดา ชาวนาวันหยุดครับ ในคลิปนี้นะครับจะพามาดูงัวเตรียมขุนนะครับของสมาชิกนะครับ ที่สิขุนเข้าสหกรณ์โพนยางคำนะครับ โดยวันนี้ผมได้รับหน้าที่ออกมาตรวจนะครับงัวที่สิเตรียมขุนนะครับ โดยงัวตัวนี้นะครับกะสิเป็นงัวพันธุ์ชาโลเล่ 50% นะครับ โดยพันธุ์หลักๆที่สหกรณ์โพนยางคำเฮานำมาขุนก็คือต้องเป็นพันธุ์ชาโลเล่นะครับอันดับแรกนะครับ โดยงัวตัวนี้ก็น้ำหนักน่าจะประมาณสักเกือบ 400 กิโลนะครับ ก็สามารถขุนได้นะครับ โดยรูปทรงของเพื่อนนะครับ จะเป็นทรงกระบอกนะครับ สรีระของงัวสวยนะครับ ขาไม่ผิดรูปนะครับ สามารถรับน้ำหนักได้นะครับ เวลางัวมีน้ำหนักเยอะๆนะครับ โดยงัวตัวนี้นะครับ ถ้าขุนถึงขนาดที่สหกรณ์รับแล้วนะครับ ประมาณ 1 ปีนี้ คิดว่าน่าจะอยู่ประมาณ 800 กิโลนะครับงัวตัวนี้นะครับ ในคอกนี้ก็มีงัวเตรียมขุนประมาณเกือบ 20 โตนะครับ โดยเป็นงัวพันธุ์ชาโลเล่ทั้งหมดเลยนะครับ เป็นงัวตัวผู้นะครับ แต่ละโตก็ราคาเกือบ 30,000 ทุกโตเลยนะครับผม โดยได้สอบถามทางเจ้าของงัวนะครับ โดยเพิ่นไปหาซื้อตามตลาดนะครับ เพื่อเอาเข้ามาเตรียมขุนนะครับ โดยการให้อาหารของช่วงเตรียมขุนก็จะเป็นอาหารตามธรรมชาติของเฮาที่มีก็คือเพิ่นมีหญ้าปลูกไว้นะครับ ให้กินนะครับ ส่วนอาหารข้นอาหารเม็ดกะสิให้พอประมาณนะครับ ยังบ่ได้เร่งครับผม ให้กินไปเรื่อยๆครับ ตัวนี้ก็เป็นพันธุ์ชาโลเล่คือกันครับ เลือด 50% ครับ ตอนนี้เราก็อยู่ที่บ้านค้อนะครับ อำเภอโพนสวรรค์ จังหวัดนครพนมนะครับ งัวก็มีแต่ตัวสวยๆนะครับ คืองัวพวกนี้ยังบ่ได้ขุนสักตัวเลยนะครับ เอามาเตรียมขุนไว้นะครับ ไว้รอขุนนะครับ ในคลิปนี้ก็ขอฝากไว้แค่นี้ก่อนนะครับเด้อ เดี๋ยวโอกาสหน้าครับ มื้อใหม่เดี๋ยวสิหาคลิปใหม่ๆมาฝากกดไลค์ กดแชร์ กดติดตาม เป็นกำลังใจให้ช่องหมอวัววันธรรมดา ชาวนาวันหยุดด้วยนะครับ ขอบคุณครับ